แบตคือเหลือหน่อยเนาะบัดนี้เนาะ อ้าว เอาชาร์จก็ชาร์จบ่เข้าเฮ้อ ผู้ใดโทรมาบัดนี้เอ้า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
เออจำปีบ่
จ้า
อันอยากฝากอันสั่งสินค้าบุญมาพันดวงแหน่
อันอิหยังแหน่
อยากได้อันวีวันเฮิบจักสองกล่องกับน้ำสาหร่ายแดง
วีบันเฮิบกับน้ำสาหร่ายแดง
เออ
เอออันเดี๋ยวไอ้บอยเจ้าฟ้าวๆมาแหน่เด้ออันเอาแนวชาร์จแบตมาให้ข้อยนำ
ว่า โอเคโอเคโอเค
เออ
เดี๋ยว
อ้าวแม่นหยังล่ะเดียวบัดนี้ เบิดจ้อย เฮ็ดจั่งใดล่ะ เลยบ่รู้เรื่อง มันเป็นจั่งใดเกาะอันนี้ก็ดีอันเที่ยวเข้าเที่ยวบ่เข้าอยู่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด โอ้ยคุณอ้ายคะ เจ้าเบิ่งดูนี่อ้ายตะเว็นมันตกดินแล้วป่านนี้จั่งมาเนาะ
โอ้ยกันนี่ละสุดๆละสายด่วน EMS แล้วนี่
หือ
โอ้ย เป็นจังไดก็โทรศัพท์น่ะโทรมาคือว่าวางสายแท้
เอ้า
อย่าว่าเด้ออันย้านอ้ายบ่จ่ายเงินน่ะสั่งของแล้วนะ คุยกันก็บ่รู้เรื่องซ้ำฟ้าวแต่วางสายบัดโทรกลับก็บ่ติดอีกบัดนี้
โอ้ยอันที่แรกอะข้อยได้ยินอยู่ เจ้าสั่งอิหยังก็อัน น้ำสไลด์แดง
เออ
เห็นบ่
เออ
แล้วก็วีบันเฮิบ
คือบัดนี้
แต่ว่าอันเดียวๆเนี่ย มันตัดไปก่อนเดี๋ยวอิหยัง
โอ้ อ้ายว่าสิสั่งอันฟรีวันเฮอเพิ่มอีกจักกล่องหนึ่งเพื่อไอ้เสิร์ช
โอ้
กับยาสีฟันแอตตาแซนจัก2หลอด
โอ้ติ
เออ
เออ ก็เลยบ่รู้เรื่องกันเนาะ
แม่นฟ้าวแต่ตัดโพดเว้ย
เอาข้อยก็ยังบอกเจ้าอยู่เด้ไอ้บอยฟ้าวๆมาเด้อเอาแนวชาร์จแบตมานำ
เออเก่ามาอยู่แล้ว ไสล่ะ จอดอยู่ไสล่ะ
อิหยังล่ะ
รถคันดำตัวแหม
ถามหารถคันดำข่อยเฮ็ดหยัง
เอ้า ก็อ้ายได้ยินไอ้สำรวยว่าอั่นรถคันดำตัวแบตหมดแหม
รถข่อยเนี่ย
เออ
แล้วมันเกี่ยวกับหยังกับรถคันดำ
เอ้าก็โตบอกเอาแนวชาร์จมานำนี่แหมนี่แหม
ว้าย แนวชาร์จแบตรถ
เออ
โอ้ยมันบ่แม่นจั่งซั้น ข่อยบอกเจ้าเอาแนวชาร์จโทรศัพท์มานำของข่อยมันชาร์จแบตบ่เข้า
ชาร์จบ่เข้า
เออ
เว้ย สรุปบ่ชาร์จแล้วแม่นบ่นี่
เจ้าสิชาร์จให้ข่อยบ่ล่ะ เอ้า
เว้ยมันก็แตกใส่หัวตัวเนาะ
เออแล้ว
เอาบ่สายชาร์จ
ห่วยไปซื้อให้ใหม่ตัว
เนาะ หัวหน้าสำรวยกับมั่วคักขนาดทาจะบุดทาจะบุดมาเอากัน
บอกผู้หนึง ก็ตำใส่อันหนึง บอกอีกผู้หนึงก็ตำใส่อันหนึง โพดซะ เรื่องแบตนี่